โบนบลอสซั่ม VS เมเปิลแอปเปิลอะไรจะโหดกว่ากัน ไปดูกันเลย ใครยังไม่มีแมลงปอบ้าง
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม
เจ้านี่อาจจะเป็นของคุณ เรามาเริ่มกันที่น้องใหม่อย่างเมเปิลแอปเปิลกันก่อนดีกว่า เจ้าเมเปิลแอปเปิลนั้นรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ว้ายน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย แต่ดูไม่เหมือนแอปเปิลเลยฮะ สามารถหาได้จาก seed pack ในตอนนี้ โอกาสอยู่ที่ 0.5%เท่านั้นเลยนะ ส่วนในเรื่องของค่าตัวก็ดีอยู่เหมือนกัน แต่จะดีเท่าโบนบลอสซั่มไหม ก็ไปดูโบนบลอสซั่มกันเลย แล้วใครที่สนใจไก่ฟาร์มก็ไปดูได้ที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ แล้วก็มาดูกันที่โบนบลอสซัมเจ้าพืชตัวนี้ที่หลายคนชอบกันมาก เพราะว่าค่าตัวนั้นดีสุดๆไปเลยเลยนะ ปัจจุบันนั้นก็ไม่สามารถหาเมล็ดได้แล้วเลยนะ เพราะว่ากิจกรรมไดโนเสาร์ได้หมดลงไปแล้ว ส่วนค่าตัวไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้ง เพราะนี่อาจจะเป็นอันดับหนึ่งของเกมนี้แล้วก็ได้ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ และนี่คือ